ผมพาเพื่อนมาแจ้งความคดีทำร้ายร่างกายครับ
แจ้งความของเพื่อน หรือของตัวเองครับ
แจ้งสองเรื่องเลยก็ได้ครับคือคู่กรณีเป็นคนเดียวกันนะครับ
ไม่ทราบว่าคู่กรณีเป็นใครครับ
คู่กรณีเป็น พ่อของเด็กในท้องผู้หญิงคนนี้ครับ
นี่ได้ลองเคลียร์กันเองในครอบครัวก่อนหรือยังครับเผื่อว่าจะปรับความเข้าใจกันได้นะครับ
คุณตำรวจครับไอ้นี่มันไม่ใช่เรื่องว่าจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์นะครับคือต่อให้เขากลับไปดีกันหรือไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกอะแต่นี่มันเป็นความผิดแล้วนะครับคุณตำรวจ
คิม แล้วถ้าปัญหามันไม่จบล่ะ ใจเย็นก่อน
ลองไปคุยกันเองก่อนไหมครับ
มีนา จะแก้ปัญหามันต้องจัดการไม่ใช่ต้องทนเราไม่อยากเห็นใครเป็นเหยื่อโดนทำร้ายทางร่างกายและจิตใจแบบนี้แล้วอ่ะ มีนาเลิกให้เขาเอาเปรียบได้แล้วคุณตำรวจครับ ผมว่านี่มันไม่ใช่เรื่องในครอบครัวที่จะมาปล่อยผ่านไปได้เฉยนะครับ นี่มันคือคดีทำร้ายร่างกายผมขอแจ้งความเอาผิดเขาเลยแล้วกันครับผมไม่ได้จะมาขู่เขา เดี๋ยวเราเรียกรถกลับบ้านให้แล้วกันนะ เรามีธุระต้องไปทำต่อ มีอะไรเหรอ
เราแค่อยากขอโทษคิมแบบจริงจังสักครั้งอะ ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น เราไม่ได้คุยกันดีๆเลยนะ
เรื่องมันก็จบไปนานแล้วมีนา เราไม่ได้คิดอะไรแล้ว มีนาช่างมันนะ จริงๆเราลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำ
ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้น จริงๆเราก็มีความสุขกันดีใช่ไหม
ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุขของเราอะนะ มีนามีลูกในท้องแล้วอะ สิ่งที่มีนาต้องคิดก็คือคิดไปข้างหน้าแล้วก็หาทางดูแลเด็กให้ดีมากกว่าป่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่มีนาต้องรับผิดชอบ มากกว่าความรู้สึกที่มีนามีให้กับเราเองนะ มีนาอย่าทำให้อะไรมันพังซ้ำๆเลย แม่เราให้มีนาไปหลบที่บ้านก่อนได้อะ แล้วถ้าพอเมื่อไหร่ก็ ค่อยหาทางแล้วกันว่าจะยังไงต่อดี สวัสดีครับ
นี่พี่น้ำมนต์เองนะ มีอะไรอัปเดตบ้างไหมวะคิม
ผมยังหาหลักฐานอะไรจริงจังช่วยเขาไม่ได้เลยครับ
แต่เรื่องไอ้นับเนี่ย มันเริ่มไปกันใหญ่แล้วนะ
มีข่าวกอสซิปมาว่าพิธีกรสาวคนสวยที่ถึงจะไม่ได้มีผลงานอะไรให้คนรู้จักเยอะแยะ แต่ก็มีเรื่องฉาวไม่หยุด
เริ่มปล่อยข่าวมั่วๆแล้ว เราจะเอางานต่อดีอะพี่คิม
พี่ว่า พี่ต้องลุยแล้ววะ
นับดาวที่ลอยอยู่บนฟ้า